มันจะเป็นตัวใหม่เข้ามานะครับ เป็นตัวนี้ นี่ ดูโอมินิเบอร์เกอร์ มาแบบ 2 อัน 2 รสชาติเลยนะครับ มีกุ้งชีสและหมูชีส ไหวไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่าอร่อยไหม จัดไป นี่ครับผมได้มาแล้วนะครับ ดูโอมินิเบอร์เกอร์นะ เป็นเบอร์เกอร์เล็กนะครับ มี 2 ชิ้นด้วยกันครับ เป็นกุ้งชีสและหมูชีสนะ ดึงออกมาครับ โอ้โห 2 ชิ้น ก็กลิ่นก็ทั่วไปนะครับ ผมขอเปิดด้วยกุ้งก่อนเลยนะ นี่เป็นเบอร์เกอร์กุ้งนะ มินิกุ้ง อุ้ย ก็โอเคครับ ใช้ได้เล็กๆ ไปครับ กุ้งชีส กุ้งดี ซอสดีครับ ชีสดีนะ มันก็เป็นเหมือนอารมณ์กุ้งสับครับ แล้วก็ชุบแป้งแล้วก็ทอดเหมือนนักเก็ต แล้วก็ยัดเข้าไปตรงกลาง ถามว่าดีไหมก็กลางๆครับ ก็รสชาติที่คุ้นเคยทั่วไปนะ ไปเลย แต่ก็กินง่ายดีครับ เพราะว่าไม่ใหญ่ดี ต่อไปเป็นหมูชีสนะครับ อุ้ย น่าจะเป็นซอสบาร์บีคิวป่ะ กลิ่นชัดๆ ชีสอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เห็นไหม ไป กลิ่นซอส ผมไม่ค่อยชอบ มันกลิ่นเหมือนยาเลย กลิ่นเครื่องเทศเขาอ่ะ มันจะเหมือนเครื่องตุ๋นเครื่องยาพวกเนี้ย หมูใช้ได้อยู่ ขนมปังก็โอเคครับ กับซอสไม่ค่อยชอบ โอ้ ซอสบาร์บีคิวกลิ่นแบบนี้ไม่ชอบเลยนะครับ ใครอยากรู้มันเหมือนเครื่องยา ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ กลิ่นมันไปทางนั้น แต่ไม่ใช่นะ กลิ่นมันไปทางยาหอมยาลมอะ <laughs> ถ้าใครรู้จักก็ไม่เด็กแล้วนะฮะ ก็สรุปนะครับ ผมว่าผมชอบกุ้งชีสมากกว่านะครับ ผมไม่ค่อยชอบซอสของบาร์บีคิวตัวนี้นะ ก็ท่านใดอยากลองนะครับ ว่ามันเป็นยังไงก็สามารถไปตำกันได้นะครับ ทุกสาขาเลยนะครับ ดูโอมินิเบอร์เกอร์ กุ้งชีสและหมูชีสไปครับ